FC ก็มานะคะ มาด้วยใจเนาะ ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ FC มาเยอะ สวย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 ๆนะคะ
พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
มาเยอะนะคะ
บันดาลเถิดนาวันนี้
โอ้ สวยมากเลย FC
ขอ
นะคะ FC มานะคะ จาก <laughs> เออ รำแล้วกว่างามแต่ผุนอู้ FC ก็มารำด้วยใจนะคะ นี่นะคะ โอ้ งามขนาดเลยนะคะ FC นางรำเก่าแน่นอนเลยเนาะ โอ้ สวยกว่านางรำอีก นะคะ น่ารักมาก ๆ เลยนะ รำอ่อนช้อยมากเลย งามแท้ๆเนาะ
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อน
นี่นะคะ FC ก็มาด้วยใจก็ได้รำนะคะ โอ้ สวยมากเลย สวยสวยโอ้ รำงามมากเลยนะคะ อ่อนช้อย
ไม่ได้ถอดรองเท้าพี่
ค่ะ สวยสวย
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
โอ้โห รำสวยงามมากเลยนะคะ FC มาด้วยใจนะคะ
มองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม
มาอยู่ไปอยู่จาก
ความดีเอาไว้
ต่างแดนเนาะ
หนุนนำให้ในวันสุดท้าย
ค่ะ สวย น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ เก่งนะคะ เก่งได้ทุกท่าเนาะ
นู่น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 ลุงจิม แกก็ลำแล้วนั่น
<laughs> โอ้ โอ้ ป๊าด เราไม่เคยเห็นนะคะ <laughs>
แจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน
นี่นะคะ
องค์พระพ่อดมเจ้า
โอ
โยก้เงา
อ่อนช้อยมากเลย
ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
โอ้ รำแล้ว ต่างชาติก็ยังรำเลยนะคะ FC ป้าด
ด้วยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
สวยค่ะสวย
ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้
นั่นแม่ดาก็อยากไปแจม
นั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
โอ้โห
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
ป้าดน่ารักแท้ได้เนาะ
เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เอาไปอีกคนแล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอดนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆเนาะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่ พ่อปาริจิตอุ้มชู
อยากจะรำเนาะเพราะว่ารำสวยรำงาม
ให้ เฟื่องฟู สมปรารถนา
นี่นะคะ
มันเป็นความ
มันเป็นความเนาะความสุขทางใจนะคะ
สนุกสนาน ตอนนี้พ่อเปา
ที่คำชะโนดก็จะ
ได้ตัวเด็ด
ได้ตัวเด็ด
ของสวิตเซอร์แลนด์เหรอ
จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะโอ้ย
อยู่ใกล้กันกับผมอ่ะ
จากสวิตเซอร์แลนด์เนาะโอ้ยสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
จ้า
สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ให้เอาไปใส่รถเป็นชาติ
น่ารักนะรักนะคะ FC มาจากสวิสนะคะสวิส FC จากสวิสนะคะ มาด้วยใจจริงๆรำสวยงามมากเลยนะคะ FC ดีใจดีใจนะคะ ชาว ต่างชาติก็ยังเนาะ
หัดรำด้วยอ่ะ
ได้มาร้องมารำกันนะ น่ารักมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเขาก็จะกลับบ้านแล้ว
ส่ง FC ก่อน
ส่ง FC เดินทางปลอดภัยนะคะ ฝ่ายต้อนรับของเราก็เนาะ ได้รับนะคะแล้วก็กลับไปแล้วนะคะ มาจากสวิตนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์ จริงจริงจริงนะคะ ดีใจดีใจนะคะที่นะคะมีชาวต่างชาตินะคะเข้ามาแล้วก็ยังมาพูดคุยทักทายนะคะกับยูทูบเบอร์นะคะสายคุณลุงคุณป้าน่ารักทุกคนนะคะมาไม่ขาดสายนะคะมาทุกวันทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนาะโอ้ มีฝรั่งก็ยังรำเป็นนะคะ น่ารักเนาะ นี่แหละเราก็ภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้กันนะคะนี่มาเยอะนะคะ มาไม่ขาดสายเราก็ดีใจนะคะที่ได้มาจุดนี้กันนะคะ แล้วก็มาอยู่จุดฝ่ายต้อนรับนะคะเราก็ แนะนำนะคะให้นะคะมี ธูปนะคะมีพานบายศรีนะคะก็ได้ต้อนรับนะคะอยู่แผนกต้อนรับเราก็นะคะ บอกว่าโน่นนี่นั่นนะคะไปไหว้องค์ปู่ปาริจิตได้นะคะ อยู่ที่ลานองค์ปู่ก็ขึ้นไปได้นะคะลอดท้องนาคอะไรเราก็แนะนำนะคะทุกวันเนาะ มี FC มาเยอะนะคะ อันนี้ก็จะกลับไปแล้วนะคะ ก็เดินทางนะคะโอ้มีอะไรมาขายอีกเนาะวันนี้ เรามีกับข้าวกับปลานะคะมาขายทุกวัน ไปแล้วนี่นะคะขอให้นะคะเดินทางมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ นี่นะคะ เดินทางกลับแล้วนะคะ ขอให้ FC มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ได้มาขอพรนะคะบนไว้ ค่ะถ้าท่านมีโชคอีกก็จะมาอีกนะคะ มาจากทางไกลนะคะ อยู่ที่ประเทศไทยเรานี่แหละเนาะแต่ก็นะคะมีครอบครัวอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะก็ เดินทางกลับมาบ้านเกิดเมืองนอน ยัง ขอบคุณนะคะ ได้ยังกินได้ข้าวหลามบอก มะขามแปร โอ้โห นี่นะคะเดินทางกลับแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ